งวดแล้วครับพี่น้องเอา สู่ต่อคือเอาครับเพิ่นกับมาไหว้ปู่คือเอาขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ไก่อยู่ได้อาจารย์เลย
อยู่ไสกันครับนี่
เขาไล่ไปแล้ว
โอ้หนองคายบ่
น้องไข่แล้ว
บึงกาฬอยู่
มาแต่สองนี่ละ
เที่ยสองแล้วเนาะครับเนาะ
เออจะให้แห่จะมา
มือแห่กับมาบ่แม่แห่รอบใดรอบเก้าเจ็ดเก้านี่บ่
จ้า รอบไหน
ที่ผมเป็นล้มมันบ่
บ่รอบก่อนพุ่น
โอ้รอบ
รอบตะกอน
รอบเก้าหนึ่งบ่ โอ้สี่สี่หกรอบแรกครับ
รอบแรก
โอ้ หดเจ็บบ่ล่ะ
มาแล้ว
รอบที่ที่หกนี่กับคนหลายอยู่ครับ
หลายครับ
แต่ว่าหลายที่สุดนี่น่าจะเป็นรอบ
มันมีนางรำมา
มกราเก้าเจ็ดเก้าเพราะว่ารอบนั้นผมเป็นลม
มีนางรำมาแก้บนความ
อ๋อ ครับ ช่วงนี้ราคาวันที่สิบสี่นี่ก็จะมีหมอลำ กระเจ้ามาแก่บนเพิ่นนะครับอ่ากระเจ้า
มาแล้ววันที่เสาร์
กระเจ้าไปฟุกคือกันเจ็ดเก้าเลขทูปเพิ่นไปจับหัวเอาไหมครับอาจารย์มาถือน้ำเพิ่นดอกนะครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเด้อ
ก็ใครแน่ล่ะครับได้พักผ่อนกะช่วงนี้ได้พักยาวเลยนะครับพอเข้าสามงวดนี่ก็ ก็ได้พักเมื่อช่วงเมื่อกี้ผมก็รับแขกตั้งแต่งวดที่ที่หกยาวมาจนน้ำหนักผมเหลือเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวผมขึ้นมาแปดสิบสองแล้วครับแม่นน้ำหนักขึ้นมาแล้ว
สาวเราเพิ่นได้
ช่วงช่วงอันจ้อยไร
ส่วนแม่มานำ
น้ำหนักตอนนั้นเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวนี้แปดสิบสอง
เออ
ครับถือว่าได้ได้ได้พักผ่อนเนี่ย
เดี๋ยวพักผ่อนเต็มที่
แต่ว่าอยากอ้วนเนี่ยบาทเลย ขนาดกินเขามือละคาบได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
กับพี่น้องก็ยังมาคือเก่าอยู่เนาะ
สวัสดีพี่นัทยาครับสวัสดี
นะครับเลขจะถือว่าถือกับไปเนาะ
สวัสดี
ครับ เป็นยังไงงวดเมื่อกี้มีใครถือเลขอยู่บ่
พี่
หรือว่าถือ
สายัน
ถือเจ้ามือด่าทั้งกำ
สวัสดีพี่สายันนะครับ
โอ้ได้สิบบาทบ่ได้ฮอดทุนเด้
บ่ถึงทุนจักเสียหาค่าเลขแล้วบ่เหลือ
ครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ว่าอยากเปิดเฟซมาได้เมื่อยใจอยู่คนด่าครับ เขาก็ด่าพ่อด่าแม่ทุกมือนะครับเพราะว่า
ยับพัดลมอยู่บ่พี่
คือยังว่าล่ะตอนเลขมันเข่านี่มันก็เข่าคักเนาะแปดงวดมันก็เข่าติดต่อมาแล้ว
ยับพัดลมไปอยู่ฝั่งพุ่นบ่ มันบังผมเนาะ
อ่าหางวดมันก็ติดต่อมาแล้วงวดนี้
ฝนตกไหมเมื่อคืนฝนตกอยู่
เดี๋ยวล่ะใบเลขทูบเขาเด้เอาใบเลขทูบมาเลย
เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับแต่ว่าตก
อันนึงไปอันนึงนะคะเป็นไรนะ
ตกหน่อยๆทางอื่นตกบ่
งวดนี้ผมจะปล่อยเลขทูบก้อนใบสีแดง
สวัสดีเอ่อ
เพราะว่าผม
พี่
ปีก้อนเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ย
อ่าวิภาบอกพี่
เลขผมเริ่มเข้างวดแรกก็คือ
พี่วิภาวันนี
สิบหก มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีก้อนผมเริ่มดังงวดนี้เด้
พี่วิภาวณี อ่านหัวไหมนะครับ
ผมจะเง่ามาช่วงกรกฎาเด้อ่าปีก้อนเนี่ยผมจำได้ว่าผมให้เลขศูนย์เจ็ดสาม
สวัสดีครับสวัสดีแม่สายทองครับสวัสดีพี่ปริยาครับผม
จำได้ว่าว่าปีก้อนออกอย่างปีก้อนออกล่างเจ็ดสามบนเจ็ดสาม
สวัสดีพี่นางตีน้อยนะครับสวัสดีคุณนะครับ
อ่ามันออกตัวเดียวกัน ปีก้อนออกล่างเจ็ดสามบนเนี่ยแปดเจ็ดสามผมเริ่มดังงวดนี้แหละนะครับแล้วก็มาสงกรานต์วันที่สิบหกผมก็เลยให้ถึงสามโตเก้าศูนย์หก
หรือก็
ก็เลยเริ่มดังแล้วก็มาหนึ่งกรกฎาคมไปก็เลยเง่าหนึ่งกรกฎาคมจนถึงหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ สี่สี่หกกับงวดทรงไทยเขาเนี่ยน่ะ สี่สี่หกปั๊บงวดต่อมาศูนย์ดังแล้วเนาะเออศูนย์พ่อมึงบอกเขาว่างวดน่ะเนาะอ่ากับพ่อเขาพอพอเขาแล้วหลังจากนั้นพอศูนย์หลุดกลับมางวดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งธันวาเนาะกลับมาเด้งแล้วก็สิบเจ็ดมกราคมเก้าเจ็ดเก้าก็เลยมาดังแห้งแปดบัดที่นี่อ่า แปดอยู่ไหนเขาว่าน่ะ เจ้าหูจักอาจารย์น็อตว่าอุ้ยบักไฮแปดนั่นบอกเขาว่าเห็นนะเขาหูจักเมื่อได้บักไฮแปดนะนะครับอ่าเข้าป้าเข้าดงไปอ่ะงวดนี่เลขทูป สิบหกมีนาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับแปดศูนย์เจ็ด เข้าไปตัดเลนแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเลยเลยนะครับเนาะ เลขทูปนะครับ เพราะว่า มากเลขทูปปกติผมจะปล่อยอันใบสีแดงสีทูก่อนนั่นว่าวันนี้ผมปล่อยทูปก่อน ใบน่ะมันค่าเถียงกันระหว่างเก้ากับศูนย์อยู่นะครับ เออเลือกขั้นได้ได้อยู่ก็เลยเอาจะไปเถียงกันเอาเลขทูปเพราะปีก้อนนี่ผมจุดทูปได้ศูนย์เจ็ดสาม มันออกแปดเจ็ดสามเจ็ดสามก็เลยรวยอ่าก็เลยเริ่มดังงวดนี้ก็คิดว่าเลขมันจะออกบ่แปดศูนย์กับศูนย์เจ็ดนึงเนี่ย อ่านะครับแปดเจ็ดนี่ก็คุยได้นะครับบ่ต้องแปลงเลขง่ายพองวดเมื่อกี้เลขทูปเพราะมันสี่หกเจ็ดเนาะผมก็เลยเขียนสี่เก้าเจ็ดให้แม่นบ่ล่ะอ่าผู้ใดกลับหัวมันก็จังได้จำงวดแปดดังๆได้บ่ ที่แปดดังๆเลขทูปเพราะแปดเก้าสามในงวดนั้นมันออกหกสามเนี่ยเนาะมันมักเป็นใครอยู่ว่ามีเก้ามีเก้านี่กลับหัวอีกครับ แปดกลับหัวพนันลูกน้องว่ามันกลับเป็นหยังล่ะ
กลับเป็นสาม
นะครับขันกลับไปกลับมานี่เหมือนหลายเด้เอากันว่าแปดกับสามเด้อเจ็ดกับหนึ่งแล้วมันเหมือนหลายเด้เฮาน่ะ นะครับ กระตัดเลนรถสามหางนะครับผู้ใดอยากกันนี่ยังก็ไปเฮ็ดเอาแต่ว่าซื้อแล้วได้เดี๋ยวจังเปิดให้เบิ่ง <laughs> แต่ละงวดผมไม่ได้ซื้อเด้มันดังแล้วก็ซื้อว่าท่าน มือเคลื่อนนี่กดเขาอันกองฉลากพัดเนี่ยเมาว่าเหมือนแล้วสองร้อยใบแปดศูนย์เจ็ดอย่างเดียวเลยบ่กลับเลยนะงวดนี้เอา แล้วก็ ซื้อมองอื่นไปแล้ว ก็ถือก็ได้เป็นล้านอยู่ในงวดนี้นะครับ เออหวังเอาเงินล้านนี่เป็นอย่างนี้มันเหมือนไปหลายงวดแล้วครับอยากได้ขึ้นคือกัน ตัดเลนเรียบร้อยแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยแปดหกมันดังแห้ง ห้ามออกย้อนหลังเด้อปูเด้อคอยผูกข้อตายเด้อ คันว่ามืออันออกแปดหกอีกผมผูกข้อตายแค่ว่าผมเมื่อกี้ซื้อหลายเด้อครับเนี่ย
ต้องปลูกละ มาคุยน้ำ
เออบ่มีผู้ให้ด่าเด้อกันผูกไป
อ่ะ อ่ะพี่ขึ้นหอดจะได้มาหาตัว
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
กะ บัดที่นี่ เลขนะครับต้องบอกก่อนว่าเพจจริงเนี่ยไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเด้อหลายคนเนี่ยนี่เรียน เฟซบุ๊ก อาจจะโดนเพจปลอมมันมาทักไปหลอกเด้ออย่าไปเชื่อมันเด้อมันทักไปหยังอาจารย์น็อตตี้จะว่าทักหาคนเด้ออุ้ยอาจารย์ทักหากูบ่แมนเด้อมันตัวเด้อนะครับถ้าไปทางมากก็ไปหลอกเอาเงินเฮาไปตัวเฮาไปตัวขายเลขให้เฮาแน่ละกะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างนะครับเป็นเพียงแนวทางเนาะไม่สนับสนุนเล่นการพนันแต่จะซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่เอานะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนถ้าอาจารย์หูว่ามันออกตัวไหนอาจารย์บ่รุ่นครับอาจารย์จะดีใจท่าแล้วป่านนี้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้มาลางก่อนนะครับช่วงนี้ก็มีแตบาดแผลดอก ประตูก็หนีบขาบัตติมานี่ครับเลือดเต็มขามาอยู่เลขอยู่ออกลางบ่นะครับส่วนบัดนี้เลขสิบหกมีนานี่ตีคู่ที่ผมจะปล่อยเนี่ยก็คือว่างวดนี้นะเอาแบบไม่หลุดเนี่ยเก้ากับศูนย์เนี่ยเราจะได้เห็นตัวหนึ่งนะครับเก้ากับศูนย์เนี่ยผมก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องจะมาเก้าหรือมาศูนย์แต่ว่าปีนี้จำที่เจ็ดมกราที่ผมให้เก้าเจ็ดเก้าได้ว่างวดนั่นผมบอกว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่เก้าจะมาทั้งปีเก้านี่มันมาหางวดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เลขบริวารนี่คือเจ็ดงวดเนี่ยผมให้เก้าเจ็ดเก้าเนาะคนก็ถือหลายตากับเมดแล้วล่ะครับ <laughs> เอาขึ้นเขาไปเมดแล้วหลังๆมาเนี่ยถือเก้าเจ็ดเก้ามาเนี่ยถ้านั่งอยู่นี่ผู้ลังคนกับขั้นถือน้ำกับนี้เด้เพราะว่ายังดวงบ่ขั้นดี โอ้ได้เล่าได้น้อยอยู่เนาะเฮาเนาะ
บอกน้องคิดแป๊บนึง
แล้วก็ โอ้แฟนบอก น้องปิดแฟนไหนนะ เดี๋ยวปิดลูก
แป๊บต้องตาอาจารย์
เห็นไหมน้องกระทายเด้เห็นไหมเออ
ธรรมดาดิ
มีหอด FC รุ่นนี้เด้บัดนี้ อ่ะถ่ายต่อลูกถ่ายต่อเลย
ไม่คิดว่าอะไร
แม่นซ้ำ
เอามือปิดไว้แล้ว
ว่าแม่นซ้ำหมึกแฝดนี่หวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจานคิดเลยเนาะ อ่ะ
อาจารย์ที่ไหนนะ
จานคิดไหนมั้ย
อ่ะกดแชร์ครับกดแชร์นะครับ ใครอยากรู้แนวทางงวดนี้กดแชร์เลยพี่ๆในช่อง YouTube และเพจนะครับ อ่ะใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ
ต่อครับ ต่อเลยวันนี้นะครับมันก็เด่นเก้าร่องศูนย์ นะครับแต่ปีนี้กับปีของกูผมบ่มั่นใจว่าเก้าจะไหลบ่แต่ว่าเก้าเนี่ยถ้าไผมากเนี่ยมันหลุดได้ทั้งปีมันเป็นปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่เก้าเนี่ยมันมาสามงวดแล้วแต่ว่าเก้าเพราะผมปล่อยไปแล้วมันอันไปเรียบร้อยผมเลยว่าเอ้าผมจะเอาตัวร่องเพราะว่าผมไปจุดธูปน้ำปูผมว่าถ้าปูยังไงผมเอาเก้าหรือเอาศูนย์ขึ้นในเบื้องใน YouTube ปูขึ้นตัวนี้ให้ผมก็สิไปรักศูนย์มาเลยนะครับถ้าไปศูนย์มันเถียงกันทั้งหลายกับศูนย์เก้าแล้วเนาะพี่น้อง ศูนย์เก้าแต่ว่ากัน มาน้ำกันแท้เนาะอ่าผมเลยว่าเอามันเถียงกันทั้งหลายเอาศูนย์เก้านี่ละตัวแรกเลยในใบนั่นนะครับศูนย์สองมือนี่ตัวที่มันสวย
หวัดดีแม่ ศรีวันดีนะครับแล้วก็แม่จำปานะครับ
การซื้อศูนย์เก้าเขาอย่าลืมเด้เขาซื้อศูนย์หกไปน้ำอ่านั่นล่ะกับประมาณนั้นครับเลขอ่าส่วนวันนี้ผมก็เน้นเลขธูปนะผมก็เลยบอกว่าใบนั่นเป็นไรครับแต่จะเป็นส่วนใบนั่นมือแรงเนี่ยผมก็จะโพสลงเฟซให้เลยมันจะเป็นใบสีแดงหรอกใบแท้นะครับมีอยู่สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นล่ะคือจังทุกงวดที่ผ่านมาใบสีแดงนี่เคยเข้ามาสูงสุดนี่แปดงวดติดตั้งแต่หนึ่งกรกฎายาวมาถึงหนึ่งพฤศจิกาแต่หนึ่งพฤศจิกามันหลุดครับอ่าช่วงนั้นก็มีลูกศิษย์ถึงสิบสองล้านถึงหกล้านแน่จังซี่นะครับช่วงนั้นแต่ช่วงนี้ก็ขึ้นเขาไปหลายแล้วล่ะเฮาก็เลยนะก็คือจังว่าเดี๋ยวเนาะเลขมันก็มีเขามีหลุดแต่พี่น้องก็ยังมาอยู่กับขออวยพรให้มีโชคมีลาภด้วยครับเด้อ มื้อนี้อากาศก็ดีดีอากาศเป็นใจปกติมันร้อนเด้เนี่ยครับพัดลมไอ้น้ำจนหนาวพุ่นแล้วนี่ก็มีหมอลำมาลงนะครับเด้อวันที่สิบสี่นะครับบ่ายสามเอ้ยบ่ายบ่ายโมงฮอดหกโมงแลงนะครับน้องผู้ใดสิมาบ่อนนะครับน้องบ่ถือเลขก็เต้นได้คือเก่าล่ะเฮาเก็บกดเนาะ
หกโมง
หมอลำทั่วไปนะครับหมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่งนะครับเพิ่นว่างวดหน้าคันแม่เราถึงเราจะเอาพยาบาลฟินแลนด์ผลมานะครับ เล่ามันไปซื้อเจ็ดเก้าเราถึงนะ ตอนแรกอาจารย์จะว่าขั้นให้เพิ่นแก้เพราะว่า เอ่อมันหมอลำมันเป็นงานใหญ่มาเหรอครับมันเป็นงานใหญ่เพิ่นเลยว่าบ่แก้บ่ได้ครูบอกว่างวดหน้าสิบ่ให้ถือเลยว่าเออก็ได้เดี๋ยวอาจารย์บ่นต่อบ่นหมอลำบ่เฮาบัดนี้บ่นแต่แห่หลายมันบ่ถึงว่ะเออ มือแห่มือเก้าเจ็ดเก้าผมอะเป็นลมผมแห่มาแล้วมันกับเข็ดอยู่นะครับเป็นแต่เป็นลมอยู่หรอกคนหลายครับ คนหลายหลาย ครับฮ้อนแล้วก็เป็นลมท้ายลูกว่าสั่นกกไม้นี่ตายเหมือนหัวกำลังปลูกกกไม้ใหม่ครับอ่ะมีมีไผถามยังว่ามีไผเล่นห้าน้อยอยู่บ่ เอานึกหัวอยู่คนนึง อ่ะผู้ใดจะเอาน้อยเตรียมจดเด้อครับเด้อหมู่บ้านนี่เขาสามน้อยเลยเด้อสามเจ็ดศูนย์สี่สาม เล่ามันหยุดมือวาน
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ เตรียมจด
เล่านี่มันเป็นบ้านอีหยังนี่แหละมันเลยบ่ออกครับ
ในนะครับใน
แต่น้อยนี่เขาเหมือนมือวาน
ในวันนี้
น้อยวันนี้รูดศูนย์ครับ
ในวันนี้รูดศูนย์ครับ
เม็ดเดียวศูนย์สามสามศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หกสาม
หกสาม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ฟังอีกครั้งนะครับศูนย์สาม ศูนย์หก หกสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งสามตัวมีศูนย์หกสามกับศูนย์หกหนึ่งครับ
สามตัวศูนย์หกสามศูนย์หกหนึ่งครับ
แมนนี่น้อยครับแมนบอกจะมีล่ะ เอ้ามีมีใครทำอย่างบ่ครับบ่มีก็จะพาไหวปูไหวปูเซ็ตก็จะเบิกเนตรให้เบิกเนตรให้ถ่ายรูปแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันมันจะค่ำนะครับส่วนเลข มาแล้วสามโมงเช้าจะไปโอ้ ตีห้าอยู่ไสแม่เนี่ย โอ้ยชัยภูมิบ่ทางขอนแก่นผมบ่ครับขอนแก่นผมเคยไป เป็นงานอยู่ <laughs> อยู่สีชมพู อ๋อ งวดอ๋องวดไหนครับมาตอนไหน อ๋องวดเมื่อกี้ อืม ครับ ได้เจ็ดเก้าโอ้ได้ศูนย์สามมาแม่ งวดนี้จุดแล้วบ่ ได้ตัวใดบ่นี่ บ่คือกันดิบัดนี้งวดนี้ <laughs> เอาแล้วแต่ไผเด้อไผดวงดีก็โม เก้าศูนย์ว้าละบัดนี้ แม่เราจุดแม่น คืออีกผู้หนึงแม่เฒ่าผมแล้วก็จุดแม่นแล้วก็จุดได้เก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ด หกเก้าโอ้ มันก็อยู่น้ำกันแหละครับเนาะหกเก้าเก้าเพราะว่าสามตัวผมจะปล่อยศูนย์หกเก้าเด้ อ่าสามตัวหกเก้าหกศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึงเนี่ยผมน่าจะปล่อยบ่ศูนย์เก้าสองกับศูนย์สองห้าผมจะปล่อยแค่สองคู่เนาะสามตัวนะครับ ตอนแรกผมว่าจะปล่อยเก้าศูนย์ห้ามันอันแล้วนะผมว่าบ่ปล่อยดอกปล่อยไปก็ซื้อว่าได้ถึงดาคือเก่าอีกเลขนึงดังกับเก้าศูนย์สี่เนาะอ่ามันดังเขากับบ่บ่บอกถึงเขาก็จะเก้าศูนย์หกผมปล่อยแต่มือแรกคุณละเก้าศูนย์หกครับแล้วก็อีกตัวนึงบ่ผมกำลังเลือกระหว่างเก้าศูนย์สองครับศูนย์สองห้านี่แหละผมกำลังเลือกกันแล้วก็อีกอย่างอีกตัวนึงศูนย์แปดเก้าผมก็คิดหลายอยู่เขาต้องเลือกดีๆได้เพราะว่าเลือกผิดชีวิตกับเปลี่ยนครับช่วงหลังๆนี่ใจมันบ่นิ่งแล้วมันเขพอเลขมันหลุดมันกับไปน้ำไปทั่วด้างว่านี่ ข้านเถียงแล้วเลขถูกปูนี่แหละวะเพราะว่างวดก่อนมันมาถูกเขาก็จะไปทางถูกครับแต่คิดว่าเลขเก้าศูนย์หกนี่ผมก็เคยให้ถือสามตัวเก้าศูนย์หกเคยออกตอนสิบหกเมษายนปีเมื่อกี้นะครับอ่าผมถือความสามล้าน ถือโกงไปสี่แสนไล่สดพร้อมห้องอยู่นี่แหละนี่ ถามแล้วขนาดเราถือเลขสามตัวแล้วเห็นอย่างเราขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยหนังเมื่อไหร่เมาเรา เขาป้าไว้วะ เนี่ยเราไม่เคยถือเลขสามตัวในชีวิตเราถือมานี่ถือแค่บาทก็เมื่อไหร่ ได้เป็นแสน
โอ้สวัสดีแม่ณัฐพรนะครับสวัสดีนะครับเด้อไม่
นี่ละเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงปลาไว้เราไปกินเหล้าเทียเราก็กินเมื่อน่ะเราดีใจหลาย
ไม่เห็นโดน โดน
เออ
เรียนโดนกับคุณแม่
งวดนี้ทำทาลมเห็นไหมเด้อ เราลมย้ำไหนเลยเขารถ เราขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละครับตั้งมือนั่นผมให้เก้าศูนย์หกเด้อพ่อใหญ่เพชร
สวัสดีพี่น้องยอดหญิงนะครับ ขอให้ถูกสามตัวค่ะสามตัวสวัสดี
คือเก้าศูนย์หกนี่หนึ่งเมษายนนี่ผมให้ไปแล้วมันไม่ยอมบอกมันออกเก้าศูนย์เจ็ด
สวัสดีพี่จิตด้วยนะครับสวัสดีแม่
ปีก่อน สิบหกเมษายนมาว่าเจ้าซื้อตัวนี้แหละซื้ออีกเทื่อนึง
มา
ออกเก้าศูนย์หกเลยไปนี่เรากับเมาเราเต้นอยู่ว่าแต่ละ เออจะลอยเมื่อย่ามใดนะครับคุ้มบ่บุ
คนตกเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเนาะครับเนาะ เมื่อคืนฝันเดี๋ยวนะผมฝันอยู่ผมฝันว่าอย่างวะ ผมฝันมาเลขออกศูนย์หนึ่งสามเมื่อคืนเออเมื่อคืนผมฝันเหมือนกันผมห้องว่ากระล่างออกศูนย์เจ็ดในฝัน อ่าในฝันเนี่ยรุ่นเลขยุคางถนน รุ่นยุคางถนนมันก็จำไม่ค่อยได้เนาะนึกไม่ค่อยออก รุ่นเลขยุคางถนนล่างออกศูนย์เจ็ดตะบนอ่ะคือศูนย์หนึ่งสามผมมาถึงสามตัวในฝันเนี่ย
สวัสดีครับแม่พิมพ์นิพา
ในฝันครับแต่เลขมันคือว่างานแต่บุอ่า ไม่พูดมาได้ประมาณน่ะแหละตารางออกศูนย์เจ็ดในฝันนะผมมาถึงศูนย์หนึ่งสาม
อ่ะสวัสดีพี่ๆในช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ
ผมก็จำได้อยู่ว่าผมเห็นเลขที่นี่ ทำกันมาจะใส่ผู้ผู้มาได้คิดคิดหลายบ่อ่ะเดี๋ยวเขาไหวปูกันเด้อ เจ็บขา
นั่นอะไร
อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับเด้อตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ
เอาออกไล่ได้ไหมเนี่ย
วาจาจิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ติโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรขอเอาเงี้ยวๆโลดเด้อ ขณะเขามีติดสติ๊กเกอร์อยู่ไหวบ้าง